ครับ ผมอยากจะให้ พี่ๆน้องๆทุกคนนะครับที่รักการท่องเที่ยวออกมาใช้ชีวิตนะครับ รถคันนี้นะครับผมสร้างผมทำขึ้นมาด้วยน้ำมือและความคิดของผมเองฮะค่อยคิดค่อยทำกันไปนะครับทำตามความจำเป็นครับเราไม่ต้องไปแต่งหรูหราอะไรมากมายนี่ผมหมดหลักร้อยหลักพันครับผมไม่ได้หมดหลักหมื่นหลักแสนเหมือนคนอื่นครับ เราเอาที่เราใช้จริง ออกมานะครับออกมานะครับออกมาใช้ชีวิตอย่างนี้ฮะแล้วท่านจะรู้สึกว่า โอ้มันสุขจริงๆครับในวัยของเรานะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เกียรติครับ
สวัสดีครับผมยินดีครับ
ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมมาเจอรถคันหนึ่ง สไตล์ cowboy กับสไตล์อะไรนะ
เพื่อชีวิตครับผม
แนวเพื่อชีวิตเลย
ครับผมแต่มาผสมกับ cowboy ฮะ
วันนี้ต้องมาให้ท่านผู้ชมได้รู้จักกับพี่เกียรติครับพี่เกียรติครับ
ครับ ครับผม
ความเป็นมาของรถคันนี้เป็นมาอย่างไงครับ
คือจริงๆแล้วเมื่อก่อนนี้ผม
ครับ
มีอาชีพขับรถตู้บริการนักท่องเที่ยวทั่วไทยครับผม
ครับ
<laughs> แล้วผลของ กระทบจากโควิดนะฮะรอบหนึ่งรอบสองรอบสาม
อ่า อ่าฮะ
ผมก็เลยต้องเลิกอาชีพนี้โดยปริยายนะครับผม
ครับ
ก็ขายรถทุกคันหมดนะครับแล้วก็มา เหลือคันนี้คันเดียว
อืม
จริงๆผมก็มีสวนมีที่ดินอะไรเงี้ยคือผมอยู่กับที่ผมรู้สึกว่าเราเคยไปไหนมาไหนล้อเคยหมุนแล้วเรามาอยู่กับที่น่ะมันไม่ใช่ตัวตนของเรา
อือฮึ
นะครับจริงๆแล้วผมเป็นคนที่รักรถชอบการเดินทางนะครับชอบชีวิตอิสระ ไม่ชอบชีวิตที่หยุดนิ่ง ก็เลยมาเข้าสายนี้นะครับคือจุดจอดนอนนะครับผม
และทีนี้ <laughs> สไตล์ของการออกแบบหรือการ decorate การตกแต่งเนี้ยมาแนวนี้ได้ไงครับ
ครับ คือผมแต่งตามความเป็นจริงครับผมคือว่าเราจะใช้แบบไหนความจำเป็นตามความจำเป็นคือไม่ได้แต่งหรูหราแต่งเหมือนกับว่าแต่งเวอร์อะไรก็ประมาณนั้นคือเราจะใช้แบบไหนเพราะว่าเราตัวคนเดียวไม่ต้องมันมีอะไรให้มันเยอะแยะอะไรแบบนั้นเนี้ย แค่นี้เก็บสัมภาระมีลิ้นชักมีเก๊ะ แล้วผมจะมีรถวิบากคันหนึ่ง
สามารถใส่รถบากได้ด้วย
อ๋อรถวิบากผมจอดอยู่หน้าเวทีเอาไปโชว์อยู่นู่นครับผม
คือตรงนี้สามารถจอดได้ด้วยโอ้โหแจ๋วจริง
ใช่ครับ แล้วก็มีจักรยานคันหนึ่ง สองคัน
อ่า
คือรถวิบากนี่ผมก็ยกคนเดียวยกขึ้นเลยไม่ต้องมีบันได
อ่าโห
ครับผมคือน้ำหนักมันไม่เยอะนะครับผม
เรียกว่า องค์ประกอบครบเลยเนาะ
<laughs> ใช่ครับ <laughs> ครับ
อยู่ได้เวลาเราจอดตรงนี้เราก็ใช้มอเตอร์ไซค์ไปซื้อของซื้ออะไรขึ้นเที่ยวอะไรได้ต่างๆครับ
ใช่ครับเนี่ยก็ ฮะกรุณาเราจะขึ้นเขาอย่างเงี้ย เราก็ใช้มอเตอร์ไซค์เลาะลัด ครับผม
แต่ว่าสายท่องเที่ยวจริงๆ
<laughs> ครับผม
เอาละครับท่านผู้ชมคงอยากจะเห็นแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวเรามาตามไปดูกันนะครับ
สวัสดีครับผมศิวนันท์สังกปานันท์นะครับหรือเกียรติรถตู้นะครับ อันนี้เป็นรถที่ผมใช้ส่วนตัวนะครับ ก็คือ ที่ผมตกแต่งรถคันนี้ขึ้นมาก็เพราะว่ามีใจรักในการเดินทาง เป็นคนที่รักรถรักอิสระครับผม ประมาณนั้นครับผม
โอเคงั้นเดี๋ยวเราดูรอบๆตัวรถกันนิดหนึ่ง
ครับผม
อัน โอเคนะ
อันนี้คือภายในนะครับภายในรถของผมนะครับ ก็คือทุกสิ่งทุกอย่างนี้เกิดจากความคิดไอเดียของผมเองล้วนๆนะครับ
โอเค อ่ะ
คือ
เรามาเริ่มกันตั้งแต่ในส่วนแรกเลยนี่ครับ
อย่างเช่นว่า ลายไม้แกะสลักคือผมเป็นคนที่ชอบงานไม้นะครับ ฮะเป็นส่วนตัวครับผมก็เลยคิดทำตรงนี้ขึ้นมานะครับ พวกนี้ก็คือใช้งานปกติฮะเครื่องเสียงจัดเต็มครับผม คือชุดในรถกับชุดหลังรถจะไม่เหมือนกันแยกส่วนกันนะครับ
และดูนี่เป็นคนชอบสะสมหมวกด้วยเหรอครับ
จริงๆผมไม่นิยมของแพงจะเป็นของเก่าราคาถูกประมาณนั้นนะครับผม ฮะไม่ชอบแบรนด์เนมนะครับผม
นี่เป็นสาย
ผมเป็น รักเพลงเพื่อชีวิต
อ่า
คือเพื่อชีวิตโดยตรงฮะ สมัยเด็กๆแบกเขาควายไปเวลามีคอนเสิร์ตคาราบาว รักพี่แอดมาก <laughs> พวกนี้ใช้งานได้หมดทุกอย่างนะครับ เป็นลิเกะเก็บของเสื้อผ้าอุปกรณ์อะไรต่างๆนะฮะ
อ
เนี่ยชั้นล่างชั้นืบนคือเก็บอุปกรณ์อะไรได้หมดครับได้หมดฮะ
ม อืมอืม
ได้ทุกชั้นครับ อันนี้ก็ได้นะครับ ได้หมดฮะ
อ่า
นะฮะตรงนี้ก็ได้นะฮะ
โอ้โหเก็บ
อันนี้คือสายช่างครับ คือถ้ามีน้องๆเป็นเครื่องมือครับเครื่องมือเครื่องไม้
อุปกรณ์อะไรเสียหาย ช่วยได้ ช่วยได้เลย
กรณีที่ว่าน้องๆอยากได้ตกแต่งตรงไหนผมจัดให้เลย
อ่า
คือจอดทำกันเลย <laughs>
เอ๊ะเตียงนอนนี่ค่อนข้างเก๋ไก๋มากเลย
ครับคือเตียงนอนของผมนะฮะจริงๆแล้ว เป็นเตียงเหล็กเตียงบ้านธรรมดา
ครับ
ซึ่งมันยาวกว่าตัวรถผมตัดกลาง
ครับ อ๋อ
แล้วก็เอามาเชื่อมกัน
อ๋อเหรอครับ
ครับผม
โอ้ในส่วนของท้ายรถนี่ก็
ฮะ
ทำเป็นชั้นวางของด้วยใช่ไหมครับ
ครับ จะวางของวางสัมภาระอะไรได้นะฮะ
อ๋อในส่วนนี้เวลานี้อ๋อมีม่านกั้นด้วยมีความเป็น private
ม่านผมก็จริงๆแล้วมันไม่จำเป็นก็เลยไม่ได้ติดครับผมแต่สามารถเอาม่านมาห้อยได้เลย
อ่า โอ้
นะครับ
รถพี่ค่อนข้างสวยงามมากเลย
<laughs> ครับผม
เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านหลังกันครับ
ด้านหลังนะโอเคครับ ครับด้านหลังรถผมนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยไฟท้ายไม่ใช่ของรุ่นนี้จะเป็นเหมือนตัวนู้น
อ่า
อันนี้ผมดัดแปลงฮะ
อ่า
เอาไฟของ Fortuner มาใส่
อ่า
คือเรารัก Fortuner <laughs>
สำหรับด้านหลังเนี่ยครับ
ครับ คืออันนี้ผมดีไซน์ออกมาคือว่าคือเวลานอนคือจะปิดอย่างนี้นะครับก็มีเหล็กดัดมุ้งลวดเหมือนบ้านนะฮะ ประมาณนี้ เราก็สามารถล็อกได้จะมีรหัสตั้ง
อ๋อสามารถเปิดได้ด้วย
เปิดได้ครับเปิดได้ครับ
อ๋อ โอเค
นี่นะครับ
โอ้เท่มากเลย
นี่ครับผม คือถ้าเปิดเราก็ ตรงนี้นะฮะ
ครับ
เราสามารถดึงออกมาได้ครับผม
โอ้โห ดริปกาแฟได้เลยตอนเช้า
ใช่ครับแล้วเราก็ มีเก้าอี้
เอาเก้าอี้ตั้งสองตัว
ชิวๆครับผม
อ๋อ
ส่วนตรงนี้ก็แขวนแก้ววงแก้ววายอะไรว่ากันไปนะครับ สามารถแก้ววายห้อยได้เลย
อ๋อนี่เราก็มีมุ้งกันแมลงด้วย
ครับเป็นมุ้งลวด
ให้ลมผ่านมีที่วางแก้วด้วย
ใช่ครับผมก็คือสามารถนั่งชิวๆได้นะฮะใช้ได้หมดครับผม
สังเกตพี่ชอบงานไม้จริงๆศิลปะมี
ครับผม
ลายฉลุมีอะไรหลายๆอย่าง
<laughs> ใช่ครับ
มีความเป็นไทยด้วย
อันนี้ก็ดึงออกมาได้ฮะเป็นเก๊ะครับ อันนี้ก็จะ
อ๋อคือดึงได้สองฝั่งเลย
ใช่ฮะแบ่งครึ่งฮะ
งั้นแสดงว่าเรานั่งเราต้องการดูทีวีเราก็นั่งชมทีวีตรงนี้ก็ได้
ใช่ครับจะเป็นคาราโอเกะได้ร้องเพลงได้ครับ
อ่า โอเค
จะมีมิกไมค์อยู่นู่นฮะ
อ๋อสามารถร้องคาราโอเกะได้ด้วยโอ้โห
ใช่ครับผม เนี่ยอันนี้เราก็จะมีเพลงแบบ อะไรนะเพลงคาราโอเกะ
มิกเซอร์
400เพลง10,000เพลงอะไรอย่างเงี้ย
โอเค
ก็นั่งร้องกันไป นะครับ ส่วนข้างบนนี้ผมก็ดีไซน์ออกมาก็คือ มันเป็นชีวิตของผมอะครับ คือตั้งใจเนี่ยผมจะใช้คำไหนดีให้มันตรงกับตัวเรา ก็คือนี่เลยฮะ ครับ คือประโยคสุดท้ายภาษาอังกฤษคำแปลนั่นก็คือชีวิตผมตรงๆเลยครับ
อ่า
ตั้งแต่สมัยวัยรุ่นตั้งแต่สมัยเด็กๆมาเลยฮะนะ <laughs> ครับ คือ เป็นคนที่รักในหลวงรักพ่อครับ
โอ้โหนี่สไตล์ cowboy เพื่อชีวิตจริงๆเลยนะเนี่ย
ครับผมครับ
โอ้พี่ครับอย่างนี้ตอนนั้นที่พี่ทำเองนี่ค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่ครับตอนนั้น
คือต้นทุนของผมอ่ะ อย่างที่ผมบอกไปแล้วว่าหลักร้อยหลักพันนะครับ
อืม
คือ ทุกวัสดุทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะเป็นวัสดุที่ว่าผ่านการใช้งานมาแล้ว อย่างเช่นว่าเก๊ะเช่นว่าอะไรพวกนี้ ไม้อะไรพวกนี้เป็นไม้เก่าไม้มือสอง
อ๋อแล้วเรามา adapt
แล้วเราก็มาบิ้ว
ปรับปรุงบิวเอา
ใช่ครับ
อ๋อ
ใช่
แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดผู้ชมดูแล้วชอบสนใจจะติดต่อทางพี่ทางช่องทางไหนได้มั้งครับ
<laughs> ก็คือผมจะมีเบอร์โทรอยู่จริงๆแล้วมันจะวิ่งฮะมีเบอร์อยู่หรือว่าเบอร์ผม 062-289-7808 ครับผมเกียรตินะครับก็ติดต่อมาคุยกันได้นะครับ สำหรับคนต้นทุนน้อยนะครับ
เอาล่ะ ถ้าใครคิดอยากจะปรึกษาหารือกับพี่เกียรติก็โทรมาได้ตามเบอร์หนึ่งนะครับ
ครับ ครับยินดีเลยครับ
ท่านผู้ชมครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับหรือมีอะไรคอมเมนต์เข้ามาเดี๋ยวเราสองคนช่วยกันตอบเนาะ
ครับผม
สำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอลาไปก่อนนะครับวันนี้
ครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครั
บัพี่เกียรติสวัสดีครับขอบคุณมากครับ
บยินดีครับครับผมครับครับ